จงอย่าพยายาม มันขึ้นอยู่กับว่าจะทำหรือไม่ ไม่มีคำว่าพยายาม ความล้มเหลวเป็นครูที่ดีที่สุด จงฝึกตนเองให้รู้จักปล่อยวางต่อทุกสิ่งที่เจ้ากลัวว่าจะสูญเสียมันไป ยามที่เจ้าอายุถึงเก้าร้อยปี เจ้าจะไม่ดูดีเช่นข้าดอก ความตายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตและธรรมชาติ อย่าได้อาลัยอาวรณ์พวกเขาเหล่านั้นเลย การยึดติดนำไปสู่ริษยา มิต่างกับจมอยู่ใต้เงาแห่งโลภะนั่นเอง บางครั้งเราก็ต้องยอมลบล้างความรู้ที่เคยร่ำเรียนมาทิ้งเสียก่อน ความกลัวเป็นส่วนหนึ่งของด้านมืด ความกลัวนำไปสู่โทสะ โทสะนำไปสู่ความชิงชัง ความชิงชังนำไปสู่ทุกขะ จริงอยู่ที่พลังฟอสของข้านั้นแกร่งกล้า แต่ก็หาได้ล้ำเลิศถึงเพียงนั้นไม่ จงจับจ้องไปยังอนาคตณเส้นขอบฟ้า อย่าจมจ่อมอยู่กับห้วงความคิดตนหรืออดีตที่ผ่านมา เราล้วนแต่เป็นผู้รู้แจ้ง หาได้เป็นเพียงกายหยาบอย่างที่เห็นนี้ไม่ เจ้ากำลังตามหานักรบผู้ยิ่งใหญ่งั้นหรือ สงครามหาได้ทำให้ใครยิ่งใหญ่ไม่ พวกมันมีเพียงสอง หนึ่งอาจารย์ หนึ่งศิษย์ ไม่มากหรือน้อยกว่านั้น ขนาดหาได้สำคัญไม่ ดูอย่างข้านี้ เจ้าคงตัดสินข้าจากขนาดสินะ ใช่หรือไม่ ขอพลังจงมีแด่ท่าน